คนเจอเข้าห้องน้ำธุระส่วนตัวก็ไปนอนอืมไอ้ตัวนี้ไงไอ้เด็กตัวนี้อืมไอ้เด็กตัวนี้
หาพี่เตยไม่เจอ พี่เตยเข้าห้องน้ำโวยวายใหญ่เลย
เสียงดังไปยันนู่น
นี่ขนาดเปิดเพลงนะใช่ไหมก็มันวิ่งจุ้นเลย
ไม่ได้อ่ะ
ข้าจะชวนกลับแล้ว นางไม่กลับ ดูที่พี่โหน่งมาตามเลยเนี่ย โอ้ยเด็กร้องนะ
ร้องก็อยากจะโดนอะไร
โดนอะไรที่ไหนล่ะ
เนี่ยพี่จะทำธุระส่วนตัวบ้างไม่ได้ไงเนี่ย
แหม่
คุ้นเคยกับพ่อใหม่นะลูก อย่ายึดติดกับพ่อเก่านะ รู้เปล่า
โอ้ยเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะโอ้ยเออเออเป็นไงล่ะ
โอ้ยตอแหล